สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลทุกคน เออ วันนี้ โอ้ยเป็นสิวสองเม็ดหนึ่งสองเลย เหมือนเดิมนี้จะมาสาธิต โอ ซี ซี นะจ๊ะทรงผม คือไม่ใช่อะไร สระแล้วนะผมอ่ะ อืม วันนี้เราก็จะมา ผสมชาชา นะจ๊ะ กับเอนิก้า คือฉันจะไม่ทาอะไรที่มันเดี่ยวๆอยู่แล้วนะ อืม ลง primer ก่อนอย่าลืม โอเค ทากันเลย เออ จะลงแอนิก้าก่อนนะ มันเป็นสีโน้ต ที่ ยอดฮิต ใช้ประจำ เวลาแต่งหน้า เวลาไม่แต่งหน้าใช้มารอน หรือ แต่งหน้าก็ใช้มารอนได้ เมม เก็บรายละเอียด ต่อไปก็ เก็บ ChaCha ใช้พู่กันนะคะ มันจะได้เป็นชมพูอมส้ม สวยนะ บางๆไม่แรงมาก อมส้ม อมส้ม มา ข้างบน คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย สีมันแรงอะไรเงี้ย พอทาไปแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อแมท เนื้อแมทนั่นก็เออเป็นคล้ายๆเนื้อลิปสติกอะค่ะ เห็นไหมว่าการทาสองสีอะ เราจะทำให้อ่าได้สีที่แบบว่า โอเคขึ้น เม้ม นิดนึง โอเค เป็นไงบ้างจากปากเมื่อสักครู่นี้ที่แบบว่าดำ อ่าแบบดำมากอะนะ พอลงไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นแอนิก้าผสมกับ ชาชานะคะ จะได้สีที่แบบว่าเป็นสีพีชแบบอ่อนๆ อ่าหรือ ถ้าเกิดขี้เกียจผสมก็ให้แนะนำให้ใช้เป็นแกรนมาไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นสีพีชที่สวยๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะไปแล้วอ๋อสนใจนะคะ Occ Lip Tar นะคะ ของแท้แน่นอนเลย ทักเข้ามาหาพี่ยาได้เลยนะจ๊ะไอยาซูซูนะคะ ชื่อเฟซ แล้วก็เอ่อ Line นะคะ Y A Y A H W O O W นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สอง สี่ สี่ สาม สี่ นะจ๊ะ แล้วก็ เข้ามาคุยกันมาทักทายกันนะคะ สนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ราคานี้ ราคาไม่แพงด้วย โอเคคราวนี้คงจะต้องไปจริงๆแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ชาชาแอนิก้านะจ๊ะ บาย